กำลังเลือก อุปกรณ์ไปแคมปิ้งนะครับ ก็ ระหว่าง หม้อนี้ ของยี่ห้อ For Class นะ อันนี้เป็นหม้อสำหรับ1คน ใช่ไหม เนี่ยน่าจะสำหรับ1คน การเดินทางสำหรับ1คนนะ ผมกำลังเลือกระหว่าง3ตัวนี้ อันนี้1คนแบบนี้ การประกอบง่ายมากนะ แค่นี้ ข้างในก็จะมี ถ้วย แล้วก็มีช้อน ที่มันเป็นส้อมได้ด้วยนะครับ2อัน อันนี้คือ1เซตนะ อันนี้ราคา500 บาท อันนี้ก็ชอบนะครับ เพราะว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวเราเดินทางคนเดียวก็ คุ้ม อันนี้คิดในแง่ เดินทางคนเดียวนะ แต่พอมาคิดถึงว่า เอ้ย เรา ไปกับ ภรรยาเนาะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเบา นี่สำหรับ2คน ในนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน ก็จะมีถ้วย2ใบ แบบนี้ แล้วก็ มีช้อนให้2อัน นี่ราคา650 ผมว่าคุ้มนะ มันเป็นสแตนเลส อันนี้ไม่เปลืองแก๊สนะครับ เพราะมันบางแล้วก็มันร้อนเร็วนะครับ อันนี้ใช้ต้มน้ำหุงข้าวหรือว่าต้ม อาหารประเภทต้มได้ แต่ทีนี้ นึกถึงประเด็นความคุ้มค่า อันนี้ยี่ห้อเดียวกันนะ ยี่ห้อนี้ ที่Decathlon นะ อันนี้600อันนี้500อันนี้650ผมก็เลยมองเห็นว่า อีชุดนี้แม่งใหญ่อะ แล้วก็ชอบด้วย คิดว่าจะสอยวันนี้เลย อันนี้คุ้มนะ เพราะว่าเป็นสแตนเลสหนา ของ K-Sure ชุดนี้สำหรับ2คนเดินทางนะ แต่ว่ามันหนัก มันแอบหนัก เพราะว่าผมขับมอไซค์ใช่ไหม ถ้าผมพกตัวนี้มันก็ ค่อนข้างที่เป็นอุปสรรคนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่ มันหนาเป็นสแตนเลส คุณภาพดีเลยอะ หนาแล้วก็เคลือบเทฟลอนด้วยเห็นไหม ผมเคยซื้อชุดหนึ่งที่เป็นของ Flymable อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ได้ทั้งหม้อทั้งกระทะแล้วก็กาต้มน้ำร้อน แต่มันบางนะ อันนั้นราคาก็ใกล้เคียงกันเลย บางเบา ร้อนเร็วไหม ร้อนเร็ว แต่ว่ากระทะนี่คือไหม้เร็วมากของยี่ห้อ Flymable แต่ตัวนี้คือหนามาก อาจจะเปลืองแก๊สนิดนึง แต่ว่า ใช้ระยะยาวน่าจะดีเลย นี่ก็เก็บง่ายนะ เห็นไหม ผมก็เลย ลังเล เรามาแกะดูกันนะครับ อันนี้เป็นฝาหม้อนะ แล้วก็มีถ้วยที่มีหูจับ ถือว่าดีเลย อันนี้น่าจะเป็นถุงใส่นะครับผม ภายในมีส้อม2อัน มีช้อน มีมีดนะครับ ก็มีจานกึ่งชาม2อัน แล้วก็หม้อ หนามากครับ เคลือบเทฟลอนด้วย คือถ้าได้ชุดนี้ไปคือคุ้มเลย แต่เราสิขับมอไซค์มันก็จะหนักๆหน่อย โอเค วันนี้จองเต็นท์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเต็นท์ที่นี่หมด จองกับพี่เขาไปแล้ว อยากได้ เคยใช้ตัวหนึ่งของเต็นท์ของเคชัวนะ ที่เป็นเคลือบสีดำอ่ะ คือเขาเรียกว่า fresh black สักอย่าง พอใช้ไปประมาณสัก2ปี แล้วทีเนี้ย มันสีที่มันเคลือบครับ มันหลุดเป็นขุย เป็นแผ่นออกมา ด้วยความเสื่อมสภาพ ผมก็เลยมองว่า อันนั้นซื้อไปก็ 1,800 เหมือนกัน ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ซื้อแบบที่ไม่มี fresh black ก็คือซื้อแบบธรรมดาเลยนะครับผม จากประสบการณ์การใช้อันที่2 ใช้ดีไม่ใช้ดีนะ แต่ว่าอันที่2ก็เลยขอเลือกเป็นแบบ ธรรมดาเลย เนาะ แต่อันนั้นก็ใช้ได้คุ้มค่าเหมือนกัน อันนี้ ปิดแบบนี้นะครับ สายแคมปิ้งเราต้องมีหม้อ ปิด หนักหน่อยนะครับ แต่ว่าได้ของมีคุณภาพนะครับ เพราะว่าสแตนเลสหนามาก อาจจะเปลืองแก๊สนิดนึงนะ แต่ว่าได้ของดีอ่ะ